อุ้ยป่าแป้นแปนพี่น้อง ไปเบิ่งเนี่ย ถ่ายให้ดูก่อนเด้อป่า ป่ามันแปน แล้วก็เจอเห็ดแล้วจ้า เห็ดกินบ่นี่แม่นอยู่ดิเนาะ เห็ดกินนั่นแหละ นี่แล้วเบิ่งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเบิ่งเห็ด เห็ด เอา ผู้ใดสิซื้ออยู่ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็ซื้อเด้อผู้ค้าเก็บเอาดีกว่า สูดอากาศแบบ ธรรมชาติ อากาศสดใส ชื่นมื่นป๊าดพี่น้อง อู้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  ย่างไปใส่ก็มีแต่เห็ด สิไปซื้อเห็ดหยัง ธรรมชาติ ป่าบำบัด แม่นบ่ <gasps> คนละเก็บเห็ดคนละมัน ผู้ใดบ่มันผู้ขามันเด้อ แม่มีเงินร้อยล้านพันล้านก็บ่ซื้อกินเด้อ ป่าข้างบ้านมีเยอะแยะ <laughs> เก็บเอาจ้า ไม่หยังดอกพี่น้อง มันเข้าป่าเว้าหยอกซื่อๆดอก เดี๋ยวเบิ่งนะ อิหยังปุ่นมีแต่เห็ดพี่น้องตะเปาะแต่แปะ อันนี้ก็เห็ดดินี่ นางเก็บเอาปานซูเปอร์มาร์เก็ต ไปเบิ่งนะ ป่าเป็นแปน ขึ้นทั่วทีปทั่วแดน ขึ้นบ่เกรงใจ ธรรมชาติ <laughs> เอ้ยพี่น้อง วันนี้นั่ง ไปเบิ่งแหน่ สิไปซื้อกินเฮ็ดหยัง เบิ่งแหน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้มันดอกบ่งาม บัดนี้เห็นเห็ดเหลืองดิพี่น้อง เห็ดมันปูสะท้อนแสง เว้ย ไปเบิ่งแหน่ ย่างก็ไปไสก็มีแต่เห็ด ซื้อก็เจ้ากินก็ลิตรละ6-7 ยูโร อยู่นี่มีเยอะแยะ เก็บเอา นั่งตัดเห็ดว้ายพี่น้อง พวก เต็มอยู่ โว้ย มาสะอ่อนแท้ เฮ้ย หมู่บ้านไปซูเปอร์มาร์เก็ตก็เจ้าขาย6 ยูโรลิตรหนึ่งก็ได้แอ้แงะลวก กินทีเดียวพี่น้อง บัดย่างมาป่าข้างบ้านเต็มอยู่ ไปเบิ่งเนี่ย ป๊าด ดอกงามคักงามเนี่ย เอาตัดขาเห็ดบัดนี้